สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรเด็กตัวจิ๋ว วันนี้เราจะมารีวิวความหมายของสีต่างๆของกุหลาบกันนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้แก่เอาไปให้คนที่เรารัก ไปให้คนที่มีพระคุณต่อเรา เอาไปให้เพื่อน เอาไปให้ผู้ป่วยค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราควรเอาดอกกุหลาบสีไหนไปให้ เพื่อบ่งบอกให้ชัดเจนและมีความหมายค่ะ งั้นถ้าอยากรู้ไปเริ่มกันเลยค่ะ สีแรกนะคะเป็นสีที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะ นั่นก็คือสีแดงนั่นเองนะคะ ความหมายของดอกกุหลาบสีแดงนั่นก็คือความรักอันเร่าร้อนซาบซึ้งลึกซึ้ง และมันยังหมายถึงฉันรักคุณหรือฉันตกหลุมรักคุณไปแล้วค่ะ นี่นะคะทำเองเลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ หมายถึงความรักที่อ่อนโยน โรแมนติก อ่อนหวานค่ะ sweet ค่ะ sweet ส่วนต่อมานะคะ จะเป็นดอกกุหลาบสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เป็นดอกกุหลาบที่หาได้ยากหรืออาจจะไม่มีเลยนะคะ ความหมายมันจึงหมายถึงความรักที่ไม่อาจเป็นไปได้ หรือความรักที่รอคอยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นดอกกุหลาบสีดำค่ะ บางคนนะคะอาจจะคิดว่ามันเป็นแบบดอกกุหลาบที่โศกเศร้าเสียใจหมายแบบหมายถึงคนที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ แต่จริงๆนั้นความหมายของดอกกุหลาบสีดำนะคะซาบซึ้งมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบสีดำนะคะ หมายถึงความรักอันเป็นนิรันดรค่ะ อมตะค่ะ ว่าฉันจะรักคุณไปตลอดกาลค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นดอกกุหลาบสีม่วงค่ะ ดอกกุหลาบสีม่วงนะคะ นั่นหมายถึงรักแรกพบหรือ love at first sight ค่ะ รักแรกพบนะคะ ฉันเห็นคุณตั้งแต่แบบแรก ฉันหลงรักคุณตั้งแต่แบบแรกค่ะ ต่อมานะคะ เป็นดอกกุหลาบสีเหลืองนั่นเองค่ะ ดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ หมายถึง หมายถึงอะไรนะ หมายถึงเอาไว้มอบให้เพื่อนค่ะ หมายถึงแบบสื่อถึงมิตรภาพอันดีของเรากับเพื่อนค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเป็นดอกกุหลาบสีส้มนั่นเองค่ะ สื่อถึงการให้ครอบครัวหรือคนที่มีบุญคุณต่อเราและถ้าเราได้รับดอกกุหลาบสีส้มนะคะ หมายถึงเรามีความอบอุ่นอยู่ในตัวเราค่ะ เขาเราอยู่กับเขาแล้วสบายใจเขาสบายใจนะคะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ ดอกกุหลาบสีขาวค่ะ ไม่ต้องเดาหนู หนูก็ว่าทุกคนน่าจะรู้นะคะว่ามันแปลว่าอะไร สีขาวมันก็ต้องบริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะ ดอกกุหลาบสีขาวนะคะ หมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่ไม่ต้องการการตอบแทนจากคนที่เขารักค่ะ ต่อมานะคะ เป็นดอกกุหลาบสีท้ายสุดอันสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือดอกกุหลาบสีเขียวนั่นเองค่ะ ดอกกุหลาบสีเขียวนะคะ หมายถึงดอกกุหลาบ แบบอวยพรให้แบบว่าให้สุขภาพแข็งแรง จิตใจสงบ สุขภาพดีค่ะ นี่นะคะ เป็นดอกกุหลาบอันสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ฝากถึงคนที่ดูคลิปเรามาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่ายจิตใจสงบนะคะ เหมือนการอวยพรของดอกกุหลาบพวกนี้ค่ะ และงงไหมคะว่าเราทำดอกกุหลาบจากอะไร ถ้าอยากรู้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเราจะได้เฉลยนะคะ แต่เราจะบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเราทำมาจากรังไข่ค่ะ อ่ะ งงใช่ไหมคะว่าทำได้ยังไงสวยออกมาสวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะบอกคลิปหน้ากันค่ะ เราจะพาทำรังไข่ไปเป็นดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์กันค่ะ งั้นคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ดอกกุหลาบค่ะ นี่นี่นะคะ ดูสิคะ น่ารักกันไหมคะ ทำเองกับมือเลยนะคะ รังไข่นะคะ แต่ออกมาสวยมากเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อดอกกุหลาบแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะอวยพรให้ค่ะ บ๊ายบาย ขอให้